สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องของพิมพ์พี่ พั้นซ์ซี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมากินดิวเบอร์รี่ฟรุตพายอันนี้เลยนะคะทุกคน นี่เลยนะ ก็ข้างในก็จะมี6ซองนะทุกคน เรากินไปแล้ว5ซองนะ ก็เลยเหลือซองสุดท้ายนะทุกคน เขาบอกว่าเคลือบครีมกลิ่นส้มแล้วก็แยมกลิ่นส้ม orange โอ้โห ดิวเบอร์รี่ฟรุตพายนะทุกคน นี่เขาบอกว่า6ซองเลยนะทุกคน อร่อยมากบอกไปเลย มันก็จะมีรสองุ่นแล้วก็รสส้มแล้วก็มีรสอะไรอีกไม่รู้อ่ะ หรือว่าไม่มีแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน เราจะไปกินกันเลยนะทุกคนก็เปิดก่อน โอ้โห เหลือซองสุดท้ายแล้ว นี่ซองสุดท้ายนะทุกคน โอ้ส้ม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 ไปแกะกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปแกะก่อนนะปึ๊บกรรไกรมาแล้วเดี๋ยวขอไปตัดก่อนนะ จึ๊บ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 ตัดออกแล้วทุกคน นี่เดี๋ยวจะเอาออกกันเลยนะ จะเอาออกกันเลย นี่เป็นแบบนี้เลยนะ โอ้โห น่ากินมากเลย น่ากินมากเลย เดี๋ยวไปกินก่อนนะทุกคน ยำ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 หมดแล้วทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย
พิมพ์พรุ่งนี้หยุดก่อนนะ
อย่าลืมกดไลค์นะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบาย เย้